สวัสดีท่านผู้มีเกียรติท่านดุษฎีบัณฑิต แล้วก็ท่านมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่ายังมีอีกหลายท่าน อยู่ห่างจาก อาคารนี้ ไม่เกิน1 กิโลเมตรนะครับ ผมก็เลยขอถือโอกาส พูดคุยกับท่านไปก่อน นะครับพูดคุยกับท่านไปก่อน และขอเรียนให้ แต่ละท่านได้ทราบนะครับว่า บรรยากาศในวันนี้ทั้งหมด จะปรากฏ อยู่ใน เว็บไซต์ที่ในขณะนี้ ของ WPU หรือว่า World Peace University เนี่ย ซึ่งมี คนเข้าไปชมทั่วโลกซึ่งเป็นภาษาของเขาเองด้วยนะครับไม่ใช่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว เท่าในขณะนี้เท่าที่ทราบอาจารย์200กว่าล้านใช่ไหมครับ เมื่อคืน292ล้านคนนะครับ แล้วก็ที่เป็นภาษาอังกฤษก็ เยอะมากเหมือนกันนะครับ ซึ่งคำว่า World Peace University เป็นคำที่ไม่ง่ายเลยกว่าจะเกิดขึ้น นะครับเมื่อ ท่านผู้มีเกียรติ ที่ได้เดินทางมาถึงและท่านได้เห็น วิดีโอเป็นเทปที่ผมได้ สัมภาษณ์ บุคคลท่านหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแนะนำอีกครั้งหนึ่งว่าท่านเป็นใคร ผมก็นึกไม่ถึงนะครับได้สัมภาษณ์ท่านออกทีวีไว้เมื่อประมาณ7ปีที่แล้ว บางประโยคบางคำพูดที่ท่านได้พูดนั้นเนี่ย ผมยังไม่เข้าใจ แต่ว่าวันนี้ ผมเข้าใจ และก็ค่อนข้างที่จะกระจ่าง ส่วนจะแจ้งสว่างแค่ไหนในความเข้าใจนั้นก็ต้องอาศัย ระยะเวลา นะครับ ก็ต้องอาศัยระยะเวลานะครับ ขอเรียนเชิญท่านสุรพรทางด้าน อะไรนะครับ มีที่นั่งอยู่แล้วใช่ไหม ครับ เชิญด้านหน้าเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นการพูดคุยกันไปก่อนนะครับซึ่ง ขอเรียนเชิญ ผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับวันนี้เรามี ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับหลายท่านที่มาร่วมแสดงความยินดี นะครับ บรรยากาศในวันนี้เป็นบรรยากาศที่ เป็นการจัดที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับ วันสถาปนามหาวิทยาลัยนั้นเนี่ย เป็นวันที่3พฤศจิกายนพุทธศักราช 2555 ก่อนที่ทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางนะครับ ผมอยากที่จะเกริ่นความเป็นมาสักเล็กน้อยหนึ่งนะครับว่า ครับขอเชิญดร.สมบัติเมธานีกับดร.กาญจนานะครับ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สมบัติเมธานีมาร่วมแสดงความยินดีด้วย ทางด้านหน้าเลยครับ และดร.กาญจนาเมธานีทางด้านหน้าด้วยนะครับ ครับ เชิญด้านนั้นเลยครับนิก วันนี้จะมี ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของโลกนะครับ อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ เพราะเมื่อวันสถาปนามหาวิทยาลัยที่โรงแรมแชงกรีล่าเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนนั้น ภาพก็ไปทั่วโลก นะครับ ซึ่ง กว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนั้นความเป็นมา ก็มีบุคคลท่านหนึ่งนะครับ ซึ่ง ท่านเองเป็น ผู้ที่ เป็นนักวิชาการ นะครับ ผ่านประสบการณ์มามากมาย เคยเผชิญเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ ความ ขัดแย้งทางการเมือง แล้วถูกมองว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศในสมัย รัฐบาลธานินทร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ท่านต้องเลือกประเทศไปอยู่ แล้วก็ท่านไปศึกษาจนจบปริญญาเอกที่ประเทศอินเดีย และท่านก็ได้เดินทางไปศึกษาต่อในหลายประเทศ นะครับ เป็นผู้ที่ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์อย่างดีเยี่ยม กับบุคคลที่เป็นผู้นำประเทศ ทั้งผู้นำสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นะครับ แล้วก็ นายกรัฐมนตรีของประเทศอังกฤษ นะครับ ซึ่ง ด้วยความพยายามด้วยมุมมองที่มองว่าการศึกษานั้นเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้อง ถูกจำกัดอยู่แต่ในห้องเรียน การติดต่อปฏิสัมพันธ์กันในรูปแบบใดๆ ควรที่จะมีการเปิดกว้าง ไม่ควรที่จะมีการเกียดกัน แล้วก็ อาจารย์ก็เคยพูดให้ผมฟังว่าการเฉลี่ยวิชาการในปัจจุบัน เอาวิชาว่ายน้ำ ไปเฉลี่ยกับภาษาไทย แล้วเอาภาษาอังกฤษไปเฉลี่ยกับกระบี่กระบองทุกอย่างผสมผสานกัน และบอกว่านี่คือคะแนนเฉลี่ย แล้วการศึกษาของประเทศนั้นจะเป็นอย่างไร แท้ที่จริงแล้วในทางยุโรป ในทางสวิตเซอร์แลนด์ ในหลายๆประเทศในทางยุโรปแต่เดิมนะครับ บุคคลที่กำลังศึกษาอยู่ในบางระดับ แต่เขามีความเชี่ยวชาญพิเศษ เรียกว่าอัจฉริยะมาก เขาก็สามารถเรียนปริญญาเอกได้เลย นะครับ เพียงแต่อันนี้ก็เป็นบทความที่ นิติภูมินวรัตน์เคยเขียนลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง เขาจะให้ความสำคัญกับบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญรู้จริง ไม่ใช่ไต่เต้ามาตามใบ ตรีโทแล้วก็เอกแบบสหรัฐอเมริกา ซึ่งเมืองไทยเราค่อนข้างที่จะตามหลังสหรัฐอเมริกา แต่แน่นอนที่สุดว่า ชีวิตของบุคคลท่านนี้ตั้งแต่เป็นนักมวย เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่ ได้วางหลักสูตรระดับปริญญาให้กับหลายมหาวิทยาลัย นะครับ ท่านเองก็เป็นอาจารย์สอนนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ยังสมัยเป็นวัยรุ่นเสียด้วยซ้ำไปท่านปัจจุบันนี่แหละ นะครับ และท่านก็เป็นผู้ที่สอนมหาวิทยาลัย เชียงใหม่ 30 กว่าปี และเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยมาก็2 สมัย นะครับก็ประมาณ8 ปี ท่านมี บุตรมีลูกสาว2 คนก็มีการศึกษาดีๆกันทั้งนั้น สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจตลอดเวลา จริงๆแล้วผมก็จำประวัติท่านไม่ได้มากหรอกแต่พอดีเมื่อกี้ผมไปเช็คเทปที่ผมสัมภาษณ์ท่านไว้ บังเอิญเจอวันนี้ด้วย ก็เลยอยากจะเล่าให้ท่านฟังว่า บุคคลคนหนึ่ง ที่ให้เราได้มีวันในวันนี้ และบุคคลคนหนึ่งที่ให้โลก ได้รับการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ จะมาเป็นผู้ที่มอบปริญญาบัตรให้กับท่านในวันนี้ด้วย นะครับท่านเองก็ได้ถูกต่อต้าน จากกลุ่มนักวิชาการบางส่วนที่มองไม่เห็นด้วย ใครก็ตามที่ไม่เหมือนกับที่เรากำลังเป็นอยู่ก็แสดงว่าผิดอย่างนั้นเสมอไปหรือเปล่า นะครับแต่ว่าอาจารย์ก็พยายามทั้ง ขับรถไปทั่วประเทศไทย for peace ไปปลูกต้นไม้ทุกจังหวัด for peace ทำทุกอย่างเพื่อ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลายคนก็คงจะมองบุคคลท่านนี้ว่า คงจะสติสตังไม่ค่อยดี ก็มีคำกล่าวมีคำต่อว่ามาแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าคำกล่าวของท่านเมื่อเกือบ7 ปีที่แล้วในทีวีผมมาดูเทปผมก็ตกใจว่า ความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่มองเห็น ถ้าในความเป็นนักวิชาการที่มีอีกมุมมองหนึ่ง ผมก็ต้องยอมรับว่า ท่านเป็นบุคคลที่สมควรได้รับการกราบไหว้ได้รับการเชิดชูทั่วทั้งโลกจริงๆ นะครับและความพยายามของท่านเมื่อปีจนกระทั่งถึงเมื่อปีค.ศ. 2000 ก่อนหน้านั้นท่านได้ไปเยี่ยมพบผู้นำระดับประเทศต่างๆและก็ได้มีการถ่ายทอดความคิด และก็เอาแนวคิดมาแม้กระทั่งมีคำกล่าวอยู่ในยูเนสโก นะครับซึ่งแปลความมาในลักษณะที่ว่า ให้คนมีการศึกษาที่ดี นะครับ แต่ว่าก็มีคนบอกเติมไปตรงนั้นอีกบอกว่าไม่ต้องการถูกควบคุมไปด้วยระบบ system หรืออะไรต่างๆเหล่านั้น ซึ่งมันทำให้เกิดความยุ่งยาก จุดนั้นเองก็มีคนมาต่อยอดให้เห็นว่ามุ่งเน้นให้คนมีการศึกษาที่ดีแต่ไม่ถูกควบคุมไปด้วยระบบอะไรต่างๆที่พยายามจะเป็นผิดเพี้ยนกันไป ท่านก็ได้เห็นในทุกวันนี้ว่า มีคนพยายามอยากจะได้ดุษฎีบัณฑิต นะครับอยากจะได้เป็นมหาบัณฑิต แต่ว่า ในความเป็นจริงก็คือ ก็พยายามซึ่งก็มี สิ่งที่เป็นตามเจตนารมณ์จริงๆเป็นความรู้เป็นศึกษามีการศึกษาจริงๆก็มี นะครับแต่ที่คนพยายามกันจำนวนไม่น้อยทุกวันนี้ก็คือ เรียกว่าจ่ายเงินครบจบทันที นะครับ จำนวนไม่น้อยเป็นอย่างนั้น แล้วก็มีดุษฎีจำนวนไม่น้อย หรือมหาบัณฑิตก็จำนวนไม่น้อยที่ต้องจ้างเขาเขียน แล้วก็มีคนรับจ้างเขียนก็มีอยู่ที่นี่ก็มีเมื่อก่อนนะครับ แต่ผมไม่บอกเป็นใครสมัยก่อน นะครับ มีคนรับจ้างเขียน นะครับ แต่ อันนั้นก็ถือว่าเป็นความยินดีของแต่ละคน แต่สิ่งที่น่ายินดียิ่ง สำหรับดุษฎีบัณฑิตในวันนี้ นะครับ แต่ละท่านนั้นมีคุณค่าในตัวเอง ถ้าเป็นนักวิชาการก็เป็นนักวิชาการที่มีคุณค่าในตัวเองด้วย ในมูลค่าของวันเวลาที่ท่านได้สอนผู้คน และมูลค่าในวันเวลาที่ท่านได้รับประสบการณ์ในการค้นพบทฤษฎีชีวิตหลายๆอย่าง ท่านอาจารย์สวัสดิ์ได้มีการ บันทึกความเข้าใจ ร่วมนะครับ ถ้าผมพูดผิดอาจารย์ก็แก้กันแล้วกันนะครับ บันทึกความเข้าใจร่วมกับ ESCAP แล้วก็ UNESCO ซึ่ง ESCAP หรือ UNESCO ก็เป็นองค์กรขององค์การสหประชาชาติ ดังนั้นท่านจึงเห็นว่าสีครุยของเรานั้นเป็นสีเดียวกับ United Nations หรือว่าองค์การสหประชาชาติ นะครับ และเมื่อ3 ปีกว่านั้นก็ได้มีการลงปฏิญญาเชียงราย กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย นะครับ และได้มีการลง MOU ที่จะยกระดับของกศน.ให้ขึ้นระดับอนุปริญญา และให้เขาได้มีโอกาสสวมเสื้อครุยที่เขาจะภาคภูมิใจ ยังมีแนวความคิดที่แตกฉานอีกหลายอย่าง และได้มีการตั้ง World Peace University แห่งเอเชียขึ้นมาแล้วเหมือนกัน นะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ที่ท่านเร่งรีบด้วยความคิดที่เดินหน้าไปไกล เพราะว่า ท่านไม่รู้ว่าอายุของท่านจะมีอายุจนถึงวันไหน นะครับ สิ่งที่บุคคลท่านนี้พยายามกระทำ นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนท้วงติงบ้าง แต่บัดนี้ สิ่งที่คนอื่นนึกไม่ถึง แล้วสิ่งที่คนอื่นเขานึกไม่เหมือน แล้วก็ท้วงติงหรือต่อว่า กลายเป็นสิ่งที่คนถูกต่อว่า ก็ปรารถนาที่จะได้ แต่ไม่กล้าเสียแล้ว เพราะว่ามีความละอายเหลือเกิน นะครับ ผมอยากที่จะ ให้ท่านได้ผู้มีเกียรติ แต่ละท่านได้ทราบว่า โลกจะเกิดสันติสุขขึ้นได้ ในตั้งแต่สังคมย่อยไปถึงสังคมใหญ่ จะต้องไม่มีการกีดกันหรือเหยียดหยันกัน เชื้อชาติสีผิว วิชาการ ฐานการศึกษาหรือโอกาส นั่นก็คือแนวความคิดของบุคคลผู้ก่อตั้ง ผมอยากที่จะให้ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ได้กรุณา ยืนขึ้นถ้ายืนได้นะครับ ท่านที่ยืนได้ ช่วยกรุณาปรบมือให้เกียรติแก่ ท่านอธิการบดีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยสันติภาพโลกด้วยคือศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.สวัสดิ์บันเทิงสุขยืนอยู่ตรงนี้นะครับ อาจารย์ที่ใส่ครุยสีแดงมหาวิทยาลัยปัญจาบยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ขอเชิญนั่งเลยแล้วครับ ขอบพระคุณครับเชิญอาจารย์นั่งครับ ผมคิดว่า ถ้าผมจะบอกด้วยความตื่นเต้นให้ใครได้รับรางวัลแต่ไม่รู้ที่มาที่ไปอันนี้เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ เพื่อ ให้ท่านได้ มีโอกาส นะครับ เรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่า ถ้าเราจะกล่าวประวัติของท่านแต่ละคนเป็นอย่างไรวันนี้ก็คงจะไม่หมด แต่เรียนให้ท่านทราบว่าที่นี่ มีทั้งบุคคลที่เป็นวิศวกร ตลอดชีวิตที่ทำงานมา สร้างผลงานให้กับประเทศชาติ นะครับ ซึ่ง บางท่านก็ สร้างธุรกิจให้กับประเทศชาตินั้นนับหมื่นนับแสนล้าน บางท่านก็ใช้วิชาการที่ให้คนไปเปลี่ยนแปลงประเทศด้านวิศวกรรม ด้านการศึกษา มีทั้งท่านอธิการบดีรองอธิการบดีนะครับมีทั้ง ท่านอธิบดี ระดับอธิบดีก็มารับในวันนี้ นะครับและบางท่านก็เป็น ความรู้ในการสอนในมหาวิทยาลัยเนี่ยเกินกว่าศาสตราจารย์เสียด้วยซ้ำไป แล้วก็ด้วยความมุมานะพยายามที่จะศึกษาให้ได้ปริญญาเอกเพื่อที่จะเป็นความภาคภูมิใจ ให้กับบุตรหลานนะครับแต่ว่า ก็ บางทีบางท่านกำลังจะจบ อันนี้ผมทราบจากความจริงมา ก็พยายามถูกบีบคั้นจากครูบาอาจารย์ แต่ละคนแต่ละท่านนั้นก็สุดแท้แต่ความคิดที่ก็จะคิดนะครับแต่บอกว่าวันนี้มีความภาคภูมิใจมากที่ได้มีโอกาส มารับ ดุษฎีบัณฑิตนะครับและอาจารย์ก็บอกว่าตั้งแต่ไปเรียนมาในมหาวิทยาลัย นะครับจะจบปริญญาเอกอยู่แล้ว ควรจะจบมาตั้งนานแล้ว แต่พอไปเจอน้ำท่วมขอส่งเอกสารช้านิดหน่อยผู้สอนไม่ยอมให้ส่งเอกสารเพราะบ้านน้ำท่วมหมดเลย คือจบแล้วแต่เขาไม่ให้จบไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่วันนี้อาจารย์บอกว่า อาจารย์มีความสุขมากที่ได้รับดุษฎีบัณฑิตตรงนี้มากกว่าที่พยายามเรียนมาหลายปี มันผิดด้วยหรือครับ ที่น้ำท่วมบ้าน ผมจบสอบได้แล้วผมจะส่งงานแต่เขาไม่ให้ผมส่ง เพราะเขาบอกว่าหมดเวลา นะครับผมก็เลยถามต่อว่า บางคนเรียนจบครบหมดแล้ว แต่ไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมก็ไม่จบ ก็แล้วสรุปแล้ว สันติภาพโลกเข้ามาอุดช่องว่างตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ก่อนที่จะรับปริญญาบัตรนะครับก็ ช่วยกรุณาปรบมือให้กับมหาวิทยาลัยของเราหน่อยครับ ผมเอง มีความเคารพนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงวิชาการครูบาอาจารย์ นะครับ วันนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ ก็มาแสดงความยินดีกับลูก นะครับ คุณพ่อผม ไม่ได้ไปแสดงความยินดีกับผมที่เชียงใหม่ แต่วันนี้ผมก็ได้แสดงความยินดีกับคุณพ่อซึ่ง80กว่าแล้ว เรียกว่าเป็นวิศวกรเหมืองแร่โดยธรรมชาติก็ว่าได้ ได้มาร่วมรับปริญญาบัตรกับท่านทั้งหลายในวันนี้ด้วย แล้วก็มี บางท่านในที่นี้ นะครับก็ได้นำคุณแม่ซึ่งอายุ 90 มาร่วมแสดงความยินดีกับลูกด้วย นะครับบางท่านที่อยู่ณที่นี้ นะครับเป็นผู้สร้างคอมเพรสเซอร์แอร์ บ้านและแอร์ตู้เย็น ทั่วไทย ทั่วโลก ส่งออกอันดับหนึ่งรองจากจีน ในกลุ่มธุรกิจนี้ เป็นวิศวกร แต่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมารับปริญญาบัตรที่นี่ นะครับท่านมีพนักงานไม่ต่ำกว่า 7,000 คนถ้าหมุนเวียนกันนี่หลายหมื่นคน มารับ ดุษฎีบัณฑิต นะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่นั่งอยู่ที่นี้อย่างผมเรียนให้ท่านทราบทุกท่านเป็นบุคคลสำคัญมาก มีบางท่านที่นี่ เป็นผู้ที่ให้รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่สื่อมวลชนทุกสื่อ จะต้อง ไปทำข่าว ในการประทานรางวัลพระราชทานเทพทองต่างๆแต่ว่า ท่านเป็นแต่ผู้ให้ วันนี้เราก็เชิญท่านมาเป็นผู้รับด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เรามี ผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน นะครับก่อนผมจะแนะนำท่านอื่น ท่านประธานผู้ทรงคุณวุฒิผู้นี้ เป็นบุคคลที่สังคมไทยรู้จักเคารพนับถือ เรียกว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการแพทย์ เป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่จบ PhD ถึง3ใบ นะครับเป็นผู้ก่อตั้งคณะ ศัลยกรรมพลาสติกนะแผนกวิชาศัลยกรรมพลาสติกของโรงพยาบาลรามาเป็นท่านแรก และเป็นผู้ที่ค้นพบศาสตร์แห่งชีวิตทำอย่างไรถึงให้อายุยืนและมีความสุข เป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรม เขียนหนังสือจากการปฏิบัติ นะครับ เขียนหนังสือ จากการปฏิบัติ ประกอบกับทฤษฎีที่เรียนมาทำวิจัยศึกษามาตลอดชีวิตและยังคงสอนหนังสืออยู่ในปัจจุบัน เป็นแพทย์ด้วยนะครับเคยมีตำแหน่งทางด้านการเมือง เป็นทุกอย่างไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร แต่ท่านเป็นทุกสิ่งในชีวิตของผมที่ผม ในลมหายใจเข้าออกในด้านความรู้ ผมไม่เคยฟังคำสอนคำพูดอะไรที่ฟังแล้วมีความสุขเหมือนกับได้นั่งสมาธิกับท่าน วันนี้ท่านจะกรุณาเป็นผู้ที่กล่าวคำให้ โอวาท นะครับกล่าวคำให้โอวาท แก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ถือว่ามีความเป็นสิริมงคลนะครับ ขอความกรุณาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้มีเกียรติที่จะกรุณายืนขึ้นปรบมือต้อนรับ ศาสตราภิชาญ ดร.นายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระครับขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ